สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่เมืองโบราณนะครับ พาแขกมาที่เมืองโบราณ ก็มาหลายจุดแล้วล่ะ ผมก็เพิ่งไม่ได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่าผมก็ลืมลงคลิป แล้วพาแขกวนแล้วก็มาจอดเนี้ย แล้วแขกก็กินข้าวนะครับ กินข้าว พาแขกมากินข้าวแล้วเดี๋ยวจะส่งสนามบินสุวรรณภูมิแล้ว แล้วก็มีงานเกาะต่อตี 2ครับคืนนี้ แขกมากินข้าวที่เมืองโบราณ นี่ร้านอาหารเปิดเลยใช่ไหมครับ ครับสวัสดีครับ ร้านอาหารครับ ไกด์ครับ ดูนี่ไกด์
มาทำคอนเทนต์เหรอ คอนเทนต์เหรอ
หาคอนเทนต์
อ๋อกำลังจะพาลูกทัวร์มาเมืองโบราณครับผมตอนนี้
มาเมืองโบราณพาลูกทัวร์มากินข้าวครับนี่ลูกทัวร์กำลังกินข้าวเลย
กินข้าวเสร็จก็จะส่งออกสนามบินแล้ว
ไปเดี๋ยวไปกินข้าวเดี๋ยวคนขับรถไปกินข้าวมีอะไรข้าวมันไก่วันนี้กินข้าวมันไก่ครับวันนี้ นี่มีทุกอย่างครับสำหรับคนขับรถมีก๋วยเตี๋ยว มีขนมครก นะครับ มีผัดไทยนะครับ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับนี่ ก๋วยเตี๋ยว อยู่ชายน้ำครับ อันนี้จะเป็นกล้วยทอดนะครับกล้วยทอด นี่กล้วยทอดครับนี่ กล้วยทอด ครับ อันนี้ก็จะเป็นขนมครก แม่ค้ากำลังทำครับนี่ มีหลายรสชาติ
ขายดีไหมครับแม่ค้าขายดีไหมโอ้แม่ค้าตาคมด้วยนะสวยจริงๆนะขนมครกเหรอใช่ไหม
ขนมครก
อ๋อขนมครก
อันนี้จะเป็นผัดไทย
อุ้ยผัดไทยผัดไทยผัดไทยโบราณ
เอองั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้สั่งตัวหยิบมาก็ได้
ต้องจัดแล้ว นะน่าอร่อยน่าอร่อยคนสวยทานข้าว
ผัดไทย
ค่ะ
เรียบร้อยยัง
ทานข้าวเลย
อ๋อครับผมอ๋อโอ้น่ากินพี่นะ
ครับ
ผัดไทยโบราณนะเนี่ย ขอสักจานครับผม น่าอร่อยนะ
นะคะนี่พี่ไต้มาไวนี่นา
มาประเดิมกรุ๊ปแรกเลยอันนี้สาวสวยของเมืองโบราณครับผมนะ reception
สวัสดีค่ะ
อันนี้กำลังทำคอนเทนต์
ครับผม
YouTube อยู่
ก็มีอาหารหลายๆอย่างครับ ได้กี่นาทีวะเนี่ย
กล้วยใช่ไหม กล้วย
เมืองโบราณ
ไม่เป็นไรครับผมตามมือเฉย
อันนี้ขนมในครกเหรอ
ขนมในตู้ค่ะ
ผมครบ
อ๋อขนมในตู้ <laughs> ไม่ใช่ขนมในครกนะ
จะอุ้ย
ไม่ค่ะ
ขนมในตู้
อ๋อ ใช่ไหม ครบเนาะ
ไม่ใช่ค่ะ
โอเค
อ่ะกินข้าวมันไก่ครับเนี่ย
พี่ไปนั่งในแอร์เย็นๆอ๋อ
นั่งข้างในเย็นแอร์แต่นั่งข้างนอกเย็นใจ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ร้อนรุ่มไม่ไหวต้องเข้าข้างในดีกว่า
แม่ค้าพูดได้ดีไง แม่ค้าพูดดีมาก
ที่บ้านมัน ไอ้ทบไงบ้านมัน เลย
นี่สงสัยกรุ๊ปแรกมั้งเนี่ย ใช่ไหมเข้ามากรุ๊ปแรก เนาะมาประเดิมเลย
10800 เออเวียตอนนั้นเลยยัง 9 បាតទេអាចាំទា29បាតព្រោះថាខ្ញុំឈប់មួយថ្ងៃណាព្រោះខ្ញុំបានអូផងហ្មងមែនអត់ខ្ញុំវានៅកាក់អូច្រើនជាងឯងមែនអត់
อืม
តែខ្ញុំបានតិចណាស់គេបានអូគេបានថាហ៎
นี่ก็
ខ្ញុំមានអូផងហើយ
กินข้าวนี่ผมเอาขนมครกมา
អូយ2ម៉ោង កន្លះសោះ
นะ ถ้าไม่อิ่มก็เอาอีกได้ แต่ข้าวกันนิดนึงนะ ข้าวก็ไม่เยอะหรอก
ខ្ញុំខានមួយថ្ងៃហើយនឹងនេះបានតាម 13029 បាត
ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ខ្ញុំ 300ច្រឡំ3000នាងនិយាយពី ហួសហេតុ
ดูกันเยอะๆนะครับ ช่วยดูหน่อยนะครับ ดูเพื่อเป็นขวัญกำลังใจหน่อยนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ